สวัสดีครับตอนนี้นะครับพี่ก็มาอยู่ที่ร้าน Jungle The Cafe ครับแล้วก็อันนี้นะครับเหมือนอยู่ที่แม่แตงครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ อันนี้อ่านว่าอะไรนะครับ กุดเพชรกุดช้างเหรอครับ
กึดช้างครับ
อ๋อกุดช้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปที่สะพานตรงนี้นะครับ แต่พี่อยากให้ทุกคนดูวิวด้านล่างก่อนนะครับ นี่ สวยไหมครับ วันนี้อาหารน่ากินมากเลยนะครับ พี่ขอบอกเลยครับ ท่านี้ครับ อ่าลงมาตรงนี้เลย แม่ครับ มานี่สิครับ นี่นะครับ จริงๆ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าตะกี้พี่ขึ้นไปด้านบนตรงนู้นครับ นี่ ถ้าทุกคนมาทุกคนก็อาจจะไปถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่ แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ หรือว่ามีลานจอดรถใหญ่ ๆ ตรงนู้นด้วยครับ ซึ่งไม่มีใครจอดเลยครับ เพราะว่าแดดอาจจะเยอะครับ
โอ้อันนี้อยู่ติดกับแม่น้ำแม่แตงหรือเปล่าครับพี่
น่าจะใช่นะครับ เพราะพี่ไม่รู้จักชื่อแม่น้ำเลยครับ ครับ
อ่ะพี่นำไปเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จริงๆสะพานไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้สูงมากค่อนข้างเตี้ยด้วยซ้ำครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปสุดตรงนู้นกันเลยนะครับ เออพี่เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ พอเราเดินมาเนี่ย สามารถเป็นทางออกบันไดตรงนู้นได้ด้วยครับ นะครับ ถ้าอย่างนั้นเรา
กลับเลยอ่าดีครับ
ออกจากตรงนั้นเลยเนาะเออกลับดีพอดีเลย นี่อาจจะมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะครับ กดชัตเตอร์ถ่าย
อ่า เราจะกลับกันแล้วครับ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นี่นะครับ หลังจากที่พี่ไปกินร้านกาแฟที่พี่ถ่ายวิดีโอไปใช่ไหมครับพี่ก็มาร้านนี้เลยครับ ตอนนี้จับหินไม่ไหวแล้วนะครับ หินร้อนมากเลยครับ
อันนี้ที่ไหนนะครับ
กล่องกล่องอะไรนะครับกล่อง
แกงอะไรนะครับ
แก่งคุดคู้มั้งครับ
โอเค
ไม่รู้จำไม่ได้ครับ
อันนี้แก่งกืดนะครับ
อ๋อแก่งกืดครับ แก่งกืด
พี่ลองปีนด้านนู้นเลยครับ
โอเคครับแล้ว โอ้มีคนเขาทำหินศาลเจ้า
อ่า
โอ้ นั่นไงแม่หินศาลเจ้า
โอเคครับ
โอ้โห ถ้าแม่อยากถ่ายรูปแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้
โอ้โห ครับโอ้โหสวยมากเลยครับ นี่นะคะก็ดูครับเดี๋ยวให้พ่อถ่ายทั้งสองด้านตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ลงไปแพนทั้งรอบรอบด้านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพ่อแพนรอบรอบด้านให้หน่อยครับ
อืม
นี่ครับ ก็นี่แหละครับ แก่งกึดใช่ไหมครับ นี่โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นบ๊ายบาย สวัสดีครับ